สวัสดีครับ สวัสดี ผมเฮียมดโคตรเฟี้ยวครับผมวันนี้ผมพามาดูวิธีการแก้ปัญหาสำหรับคนที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาอยู่ดีๆก็ จะให้ใส่ password จะให้ใส่ password ใหม่ แล้วก็ password ใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่คือเรียกว่า ถูก Windows ตั้ง ล็อกให้เปลี่ยนรหัส ทั้งที่บางคนไม่มีรหัสตรงนี้นะครับ คนที่ไม่มีรหัสตรงนี้ก็ ไม่ต้องใส่ครับ ใส่รหัสใหม่ไปเลย อยากได้รหัสอะไรใส่ไปเลยครับ ผมใส่1 ถึง 8แล้วกัน ใส่รหัสไปเลยครับ 1 2 2 3 4 5 6 7 8 นะ 1 2 3 4 5 6 7 8ข้างไหนก็ข้างบนใส่ผิดครับ อย่างนี้ใส่ให้ตรงกันแค่นั้นเอง1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค ส่วนด้านบนเนี่ยครับ เว้นไว้สำหรับคนที่เจอปัญหานี้แล้วไม่รู้ว่า password คืออะไรนะครับ ใส่ตรงนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไป ใส่แค่ password ใหม่กับยืนยัน password ใหม่อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็กด Enter ครับ เรียบร้อย ครับ แค่นี้ครับที่เราเข้า มาหน้า Desktop เข้ามาหน้า Windows ได้แล้ว ก็ ไปแก้ตรงนี้นะครับ เพราะว่า Windows มันสั่งให้ รหัส หมดอายุทุกๆ2เดือน ประมาณ 2-3 เดือน ประมาณนั้นนะครับ ให้มาคลิกขวา Manage ที่ This PC นะครับ Manage แล้วรอแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ไปที่ Local User and Group ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ User ครับ แล้วไปเลือก User ที่เราต้องการ คือ User ที่เราใช้อยู่ครับ ว่า User ไหน แต่ละเครื่องไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไปหา User ตัวเองให้เจอ แล้วก็คลิกขวา Property ครับ ให้เราเลือก Password Never Expire คือ Password จะไม่หมดอายุครับ ให้เราติ๊กตรงนี้ ติ๊กไว้ แล้วก็ Apply ครับ Apply แล้วก็โอเค ใช้งานตามปกติได้เลยครับ แล้วแนะนำว่า restart เครื่องหนึ่งครั้ง ให้ระบบทำงานให้สมบูรณ์ แค่นั้นเองสำหรับคนที่เจอปัญหานี้นะครับ แก้ปัญหามีก็2 step step แรกคือใส่รหัสใหม่ แล้วก็ยืนยันรหัสใหม่ให้ตรงกัน แล้วก็เข้ามาแก้ที่ User แค่นั้นเอง ขั้นตอนมีอยู่ประมาณนี้ครับผมเฮียโมสต์โคตรเฟี้ยว สวัสดีครับ